สาธุเจ้าป้อ วันนี้ลูกก็มาเปิ้งเจ้าป้อเน่อ เดี๋ยวนี้นะ
ป้อ
อ่ะ
นี่หยังบ่เนี่ย
โอ้ ป้อมาไหว้เจ้าป้อ
เจ้าป้อหยัง
หม้อหุงข้าว ฮะ กูล่ะ วันนี้ก็ขอ อ่ะ ไหว้ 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 จะไปเดือด ไปเดือด จะใดวันนี้ก็เป๋นวันดีนะ
เจ้าป้อหม้อหุงข้าวเนี่ย
ขอเจ้าป้อหม้อหุงข้าว เจ้าป้อหม้อหุงข้าว นะโมตัสสะ มี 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 เจ้าป้อหม้อหุงข้าว นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ วันนี้เจ้าป้อหม้อหุงข้าวจะไปลืมเน่อ จ้วยลูกหลานตี้อยู่บ้านอยู่จองหื้ออยู่ดีมีสุข
ขอได้กา
ขอได้ มีอะหยังบอกเปิ้นเต๊อะเน่อ ฮะ
อี่แม่จะไปขายผ้า ขอขายผ้า
เจ้าป้อหม้อหุงข้าว ประเดี๋ยวนี้แม่เปิ้นก็จะไปขายผ้าขายครัวบนหัวบนดอยปู๊น ก็ขอหื้อได้กำไรนักๆ เดินทางด้วยความปลอดภัยเน่อ ก็ขอเจ้าป้อหม้อหุงข้าวเนี่ยจ้วยดูแลฮักษาปกปักลูกหลาน
แล้วใค่มีเมียน้อย
ไอ้ล่าก็ใค่ได้มีเมียน้อย ก็ขอเจ้าป้อหม้อหุงข้าวนะ จงถวายเมียน้อยหื้อมันสักคน
สอง
สองคน ดูว่านั้นมันก็ขี้โลภเหีย ก็จะมันต้องเอาหื้อลูกหลานไปเหียสักคนสองคนเนาะ ก็ขอหื้อเจ้าป้อหม้อหุงข้าวนะ
มี
ขออโหสิกรรม มี มี มี
กะ
จ้วยลูกหลาน ลูกหลานใค่ได้หยังก็หื้อเขาไปเนาะ ก็มาเปิ้งนะ เถิงวันนี้ก็มาเปิ้งเจ้าป้อหม้อหุงข้าวนะ
มีแต๊
ก็ขอมีแต๊นะ บ่ได้จุโลก มีกะ โอ้ย จะไปจุหยังเจ้าป้อ
โอ้ สำแดง
เปิ้นศักดิ์สิทธิ์เน่อ เจ้าป้อหม้อหุงข้าวนี่นะ เปิ้นสำแดงอิทธิฤทธิ์ดูนี่นะ ดู หันละ หันละ หันละยา หันละ หันละ
โอ้ เนี่ย สาธุ
เนี่ย เจ้าป้อหม้อหุงข้าวเน่อ ตี้ลูกว่าล้ำว่าเหลือตี้ไหน ลูกเจ็บขี้เจ็บต๊องหยังตี้มันบ่ใค่ออก ขอเจ้าป้อหม้อหุงข้าวนะ จ้วยไปเบ่ง จ้วยไปจ้วยมันเบ่ง ขี้หื้อมันออก ก็เต๊อะมันขี้บ่เป๋นเวลาเวลา
ลูกนอนกั้งเมื่อคืนเนี่ย
โอ้ แม่ค่ำเมื่อคืนมันก็กั้งตวย ขอเจ้าป้อหม้อหุงข้าวนะ โปรดไปดูแลมัน จะบ่หื้อมันได้กั้ง
โอ้ เจ้าป้อ สำแดงอิทธิฤทธิ์ตวยเน่อ
หันละ หันละ หันละยา
สาธุ
ยุบไปได้สักกำอะ โอ้ เจ้าป้อหม้อหุงข้าวอิทธิฤทธิ์ก็แฮงตวยเนาะ โอ้ ใผๆ ก็เจื้อถือ ก็ขอเจ้าป้อหม้อหุงข้าวเนี่ยจ้วยดลบันดาลเน่อ เอา จะบ่หื้อได้เมื่อยได้ไข้เน่อ บ่าเดี่ยวนี้ลูกก็ได้เอามาถวายแล้วเน่อ
มีของถวายตวย
มีของถวาย นั่นก็คือของเสวย เปิ้นเอามาเวยนี่ อ๋อ เวยของเปิ้น นี่คือ สรท เน่อ เจ้าป้อหม้อหุงข้าว อันนี้เจ้าป้อหม้อหุงข้าว อันนี้เหล้าแดง อันนี้ก็เหล้าขาวเน่อ ลูกก็ได้เอามาถวายแล้วเนาะ และยังบ่ปอ อันนี้คือรถขุดเนาะ รถขุดเจ้าป้อเปิ้นจะได้ขุด เปิ้นจะไปฮับจ้างพ่อง เจ้าป้อจะไปฮับจ้างขุดหนองขุดบ่อเอี้ยเนาะ ลูกก็ได้เอามาถวายหื้อ อันนี้เป๋นเครื่องนี่ ขอเจ้าป้อหม้อหุงข้าวจ้วยดูแลปกปักฮักษา มีอิทธิฤทธิ์ของเปิ้นก็แฮง ยุบบ่ได้สักกำนะ ถ้ายุบก็ดัง หันละ หันละยา
สาธุ
เนี่ย สาธุเจ้าป้อหม้อหุงข้าว
ขอหื้อลูกถูกหวย
ขอหื้อลูกถูกหวยถูกแชร์ ถูกรางวัลที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ก็ว่ากั๋นไป ก็ขอเจ้าป้อนะ อิทธิฤทธิ์ก็แฮงอยู่แล้ว ก็ขอจ้วย
ขอหื้อได้ตวย
สามตั๋วขอหื้อได้ตวย ก็ยังบ่ได้ก็หื้อได้สามตั๋ว เจ้าป้อหม้อหุงข้าวก็ขอจ้วยลูกจ้วยหลาน เป๋นจ้วยลูก
ก๊าขายหื้อมันได้นักๆ
ก๊าขายหื้อมันได้
มีงานนักๆ
มีงานนักๆ
จะไปหื้อเจ็บต๊องเจื้อ
จะไปหื้อเจ็บต๊องเจื้อ
ขอถูกหวยวันพูกวันฮือตวย
วันพูกวันฮือ
ขอมีตังค์นักๆ
ขอมีตังค์นักๆ
ขอเจ้าป้อบอกตวย
ขอเจ้าป้อบอกตวยเน่อ บ่าเดี่ยวนี้นะ
ได้ตังค์กำแสนกำหมื่น
ได้ตังค์กำแสนกำหมื่น
ไปก๊าไปขาย
ไปก๊าไปขาย
นอนหลับเมื่อคืนฝันดี
ละว่าคนเดียวปะ คิงว่าคนเดียวเด้อปะ อ๋อ ว่าคนเดียวเด้อ กูบ่เอาละ
ย้ายล่ำมีคาถา นี่เจ้าป้อนะ
มึงว่าหมดอะ เดี๋ยวนี้กูบ่ได้ว่าสักอย่าง กูอีไปละ ว่าต๋ามใจ๋เด้อ
เจ้าป้อนะป้อ
เออ ป้อก็จ้างเด้อ บ่ป้อก็จ้างเด้อ อ๋อ